หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที
พวกเรามาไกลถึงที่นี่เพื่อหาต้นอะไรต้นหนึ่ง ที่พี่ๆเขาบอกว่าปลูกยาก แต่เมื่อปลูกขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีวันตาย มันจะมีอยู่จริงเหรอ
มันน่าจะเป็นต้นที่ใหญ่มากเลยครับ
ใช่ต้นนี้หรือเปล่าคะพี่
ไม่ใช่ไกลนู่นต้องเดินไปหน้าก่อน
สิ่งมีชีวิตมากมายพึ่งพากันในป่าแห่งนี้
อ๋อดงอินทนนท์
เห็ดบางชนิดเราก็สามารถกินได้
นี่มันถุงเท้านี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไหนนะ
เฮ้ยอย่าเหยียบต้นไม้สิ
แต่มันก็ขึ้นเองแหละ
ต้นไม้มันก็มีชีวิตนะ
ได้เจอต้นไม้ห่มผ้าที่เราไม่เคยเห็น
คือความรู้สึกมันจะส่งผ่านกันนะคะ เหมือนต้นไม้เป็นเพื่อนเราอะค่ะ
ตาน้ำนะครับมันก็มาจากต้นไม้ในป่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ไหลกันลงเป็นแม่น้ำสายใหญ่นะครับที่เราใช้อยู่ทุกวัน
ได้เห็นคุณค่าของป่ามากกว่าที่เคยคิด จนลืมพูดถึงไม้หายากต้นนั้นไปเลย
อย่าเล่นนะครับข้างหลังอ่ะ
ที่จริงแล้วต้นที่พวกเราตามหาไม่ได้อยู่ในป่าแห่งนี้หรอก
เหมือนมันมองหน้าผมอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนมันไม่โกรธเราครับที่เราเหยียบมันนะครับ
มันคือต้นจิตสำนึกต่างหากที่พี่ๆได้ปลูกขึ้นในใจเรา
EGCO กรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แห่งแรกของไทย มุ่งมั่นปลูกจิตสำนึกคนรุ่นใหม่ ให้เป็นต้นทางในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ให้ยั่งยืนสืบไป